ดีค่ะ วันนี้รินพามากินส้มตำร้านเด็ดร้านดังนะคะ <laughs> เดี๋ยวสิให้เบิ้งหน้าตานะคะร้านเด็ดร้านดังลิ้นมากินประจำนะคะพี่สาวแล้วขายนะคะพี่สาวเป็นเทศงานน้ำลิ้นยวนตั้งแต่สมุทรสาครนะคะรินพามาดูนะร้านอยู่บ้านไร่ใต้ลิ้นแชร์ไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะเดี๋ยวพามาเบิ้งหน้าตานะคะอันนี้จานนี้ลิ้นสั่งพิเศษนะ200 บาทนะ สาวนะลิ้นยังไม่ให้กินนะลิ้นจะถ่ายคลิปก่อนนะ
ถ่ายเลยค่ะถ่ายเลย
<laughs> นี่คือ ส้มตำตำรวมทะเลนะคะมีปูม้าใส่ปูม้ากี่ตัวคะแม่ค้าคนสวยคะสวัสดีค่ะพี่ตุ๊กสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะปูม้าสองตัวจ้ะ
ปูม้า2 ตัวกุ้งไม่นับหอยแครงไม่นับตีนไก่ใส่เบิร์ดทุกอย่าง นี่ โอ้ยกล้องลิ้นแตกมันเลยบ่ชัดนี่ ลิ้นต้องขยับมาฝั่งนี้อันนี้ของเครื่องเคียงมากับคุณย่าค่ะ ย่าไหมนะคะนี่ผักบุ้งลิ้นขอแล้วพิเศษ นี่บู๊ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ให้เบิ่ง <laughs> กินกินค่ะกินมากินกันดีกว่าค่ะ มาค่ะเดี๋ยวลินขออนุญาตอ่ะเอามาใกล้ๆนะเด้อ ให้เพื่อนเห็นนะอุ้ยแมงวันเนาะอยู่ตรงไหนก็มีแต่แมงวันนะคะไม่ได้เลยนะแมงวันเนี่ย มาเชิญนั่งค่ะ
ห้องไผ่
มาเด้อเจ๊เจ๊เสื้อแดงค่ะ เจ๊เสื้อแดงกำลังเอา Wi-Fi อยู่ นะขอบปุ้นขอบปุ้นขอบปุ้น
ไม่ได้ไฟล์หรอกไม่ได้เปิดไฟล์
มาที่เนี่ยค่ะ อันนั้นไหมชิมเลย
อืม ลืมเลยใช่ไหม
เดี๋ยวลิ้นขออนุญาตเอา อันนี้ลงก่อนนะคะร้านพี่ตุ๊กนะคะอยู่บ้านไร่ใต้ ตำแซ่บๆบ้านนั่นขี่มาเลิกแน่เด้อค่ะเด้อผู้ใดที่อยู่ในพิบูลก็อาจจะลึกหน่อยนะแต่ว่ารสชาติดี
แซ่บแซ่บ
แม่ค่ะเพื่อนบ่ออกไปขายอันในอันตลาดพิบูลนี่เคยชวนเราอยู่แล้วว่าเราต้องเบิ่งผู้เฒ่านะคะกับลูก
อืม
เอาซ่อนกลางนะเดี๋ยวเอาฝั่งนู้นก่อน
อืม
ขออนุญาตนะ มา เนี่ยเอาซ่อนกลางเพื่อนมาส่งของพี่ตุ๊ก
อืม อืม
นี่ทัวเป็นทัว กินเลยเยปุกินเลยกินเลยกินเลย ถั่วเป็นถั่วโอ้ยกระถิน
ว่าจะ เอาเยอะมาก เอายังโอเค
กรุงเทพว่าแม่นั่น500คนบ่เนี่ยครกนี่
อ่า หนูว่า คุ้มอยู่นะ
ปู อ่ะกุ้ง
จะซื้อไปให้ภูมิจะเซ็งเลยวะ
ไม่เซ็งหรอกเพราะว่าพี่ตุ๊กเราที่แยก
เนาะ
ถ้าผู้ใดสั่งไปกินที่บ้านนะคะ เพิ่นจะแยกน้ำ
อืม
เขาแยกน้ำแยกต่อนนะ รู้จักต่อนปะ
รู้จักอยู่ค่ะ
<laughs> นี่นะคะนี่กุ้ง
<laughs> มาได้สามีทั้งนี้ก็ต้องรู้จักคำว่าต่อนนะคะ
อืม
รสชาติอร่อยอ่ะ
อืม แซ่บผักบุ้ง
อันนี้สดเหรอ อันนี้สดใช่ไหม
ใช่ สด นี่ นี่ เดี๋ยวเอานี่ให้
เจ้าเป็น FC แม่นบ่
แม่น ติดตามมาตลอด
เว้ารายละเอียดเบิ่งว่าเป็นผู้ใด
แม่นบ่ แม่น
เมียเสี่ยปุ๊นี่
แน่ ของแท้
เออ
เอาละ
ครับ
ฝากติดตามด้วยนะ
ผู้ใด
สำหรับใผนะคะที่อยากชิมรสชาติแซ่บๆ นะคะ เชิญนะคะ ร้านตุ๊กตาลาบยำตำแซ่บนะคะ อยู่บ้านไร่ใต้ อยู่บ้านผักหญ้านะคะ เป็นพี่สาวที่เคยเฮ็ดงานกับลิ้นสมัยปี 2543 ตั้งแต่ลิ้นเรียนจบจากชัยภูมิ ลิ้นไปเฮ็ดงานหม่องแรกก็คือลิ้นไปเจอพี่ตุ๊กเนี่ยนะคะ เฮ็ดงานอยู่ในบริษัทเดียวกัน เป็นบริษัททำโรงงานสายไฟนะคะ ลิ้นมาเจอลาวตอนลิ้นมาอยู่พิบูลนี่แหละ ลาวจำเสียงลิ้นได้นะคะ วิธีการเว้าการจา เพิ่นสิจำลิ้นได้ว่าลิ้นเคยเว้าแบบนี้ ก็เลยได้มาเห็นกันค่ะ แล้วทีนี้ลาวก็ว่าลาวมาเปิดร้านส้มตำ ลิ้นก็เลยไปซิมเบิ่งค่ะ แซ่บของลาวอีหลีค่ะ ปลาร้าบ่มีกลิ่นเลยนะคะ ปลาร้าบ่มีกลิ่น แล้วก็สั่งได้ บ่ว่าเฮาสิเอาเผ็ดน้อย เผ็ดกลาง หวาน เปรี้ยว อันใดก็สั่งได้ทุกอย่างเด้อจ้า ห่อกลับไปกินบ้านได้พร้อมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลินขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่องเมียเสี่ยปุ๊ จ๊วดเดอะซีรีส์นะคะ ลาไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อุ้ยแซ่บ